ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางถึงมุกดาหารครับวันนี้ แวะทานข้าวเที่ยงที่อกุ้งเผามุกดาหาร ก่อนที่จะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนม แล้วก็จะไปนมัสการพระธาตุพนมกัน แวะทานข้าวเที่ยงกันที่อกุ้งเผาแห่งนี้ก่อนนะครับ มุกดาหาร ไปดูกัน แวะมาที่อกุ้งเผามุกดาหารนะครับ ทานข้าวเที่ยงกัน
ข้าวก่ำข้าวก่ำเนี่ย
โอ้ว้า
ข้าวก่ำอินทรีย์
ฮะ
ข้าวก่ำอินทรีย์ของลูกชาย
ข้าวกำคำเบิ่ม
คือบอนมุ่นไปจีขายนะโอ้ยขายเนาะ
นี่มุดเลยมันขึ้นหอต้มหอหมดหมดเลย
อาหารเรามาแล้วครับ อาหารเที่ยงวันนี้นี่
ข้าวเหนียวดำ
มาก่อนใครก็คือ
ข้าวเหนียวดำ
นี่ตำไทยเหรอ
สูตรอีสานไทยกับอีสานอยู่ด้วยกัน
ไทย <laughs> ไทยกับอีสานครับ มาลงมือไปเรื่อยๆมีอะไรอีกมีกุ้งเผา
นี่ไง
โอ้กุ้งอบวุ้นเส้นครับ
กุ้งอบวุ้นเส้น เอ้า กินกินกิน
ท่านผู้ชมครับทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ยังมาไม่ครบเหลือต้มยำต้ม
อืมแบบนี้นะเส้นยาว
มาทำบุญแต่เส้นยาว
กุ้งอบวุ้นเส้นครับแล้วก็ตำไทยรสเด็ดนะ
เนื้อของไหม
อืมครับโตๆครับท่านผู้ชมมาอืม
ปอกุ้งเผานครพนม
พอพอ
ปอข้าวผันปอปอกุ้งเผามุกดาหารแกนค่ะ
อร่อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกินต่อขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละเนาะเออ